ยายเห็นนะ หนุ่มฝรั่งเบลเยียม เนาะมีสองประเภทเยอรมันสองประเทศเยอรมันจีบ วัยเกษียณบอกให้ไปเที่ยวจะส่งค่าตั๋วให้แต่ไม่มีเงินให้นะว่าซันให้ค่าค่าตั๋วค่าเดินทางเท่านั้น อืมแล้วเบลเยียมเป็นหนุ่มอันนี้เป็นหนุ่มเลยหนูอายุสามสองเบลเยียมสามสิบห้าเขาถามว่าถ้าเธอจะมา เออฉันให้เธอได้เท่านี้นะคะพันหนึ่งพันห้าถึงพันห้าร้อย อืมถ้าเธอขอวีซ่าผ่านมาได้ฉันจ่ายค่ารับผิดชอบ เออ แล้ว เป็นตาไปบ่ใหญ่ เนาะ ถามย้อน ฝรั่งเยอรมันให้แต่ค่าตั๋วแล้วมาอยู่กับเขา แล้วเราไม่ได้อะไรถามตัวเองว่าตัวเองมีภาระแล้วรับผิดชอบอยู่ที่บ้านเราหรือเปล่า ถ้าเรามีภาระแล้วความรับผิดชอบอืมเรามาเที่ยวเนี่ยชิวๆตัวเราแล้วสิ่งตรงนั้นใครจะจ่ายนะเพราะฉะนั้นเยอรมันผู้เฒ่าตัด เนาะหรือพูดเลยว่าอ้าวแล้วค่าใช้จ่ายฉันล่ะเพราะฉันอยู่นี่ฉันก็ทำงานแล้วส่วนของฉันเธอไม่ให้เลยเหรอเราก็ต้องมามองนะเพราะว่าอันนี้การจีบออนไลน์แล้วหนึ่งยังไม่ได้เจอกันนะคะอย่างเบลเยียม ถ้าเขาบอกว่าโอเคฉันให้เธอพันห้า พันห้าร้อยยูโรบอกเขาโอนเลยเพราะเรามีค่าผิดชอบอยู่ที่บ้านมาเที่ยวแล้วก็ต้องไม่เอาสามเดือนหรอกนะเอาแค่เดือนครึ่งพอ เออมันมีอยู่ที่เราขอน่ะแล้วบอกเลยบอกฝรั่งเลยขอได้แค่เดือนครึ่งเขาเขาส่งใบแจงไปก็ลองมาเที่ยวดูแต่เงินน่ะบอกเลยว่าให้เขาโอนเข้าให้ก่อน นะ โอนเข้าให้ก่อนเราจะได้เคลียร์ค่ารับผิดชอบ ไม่ใช่ว่ามาแล้วสุดท้ายพอจะกลับเออกลับแหล่ไม่กลับแหล่รอให้เขายื่นเงินให้กับเราเองมันก็ยาก เพราะฉะนั้นในเมื่อผู้ชายคนนี้เบลเยียมเนี่ยเขาเปิดใจได้ขนาดนั้นก็บอกเลยว่าโอเคฉันขอเงินก่อนนะเพราะว่า ฉันจะได้ใช้จ่ายช่วงนี้อืมแล้วก็เงินของ ขอวีซ่านู่นนี่นั่นก็เอาเอกสารตามตรงเนี่ยแหละค่ากินค่าใช้ค่าโรงแรมก็บวกไปหรือจะเรเซนซี่จ้างเขาทำห้าพันหกพันเจ็ดพันก็บวกให้เขาติดต่อเอาเอาเอกสารความเป็นจริงนะคะอย่าโลภมากบางทีโชคดีเราได้เงินก้อนนั้นพันห้าไว้ แล้วเรามาพูดเพราะปลาะหรือว่าถูกใจกันมันก็อาจจะได้ต่อยอดได้นะสาว เออแต่ถ้าเราไม่มีความหวังอยู่ตรงนั้นอืมหรือว่ามีแค่คนนี้ที่พอจะได้หวังนะเราก็พินิจพิจารณาเอาแต่ถ้าเรามีความหวังที่ดีกว่านั้นเราก็ไม่ต้องเลือก อ่าจุดเริ่มต้นเขาต้องการให้เรามาหาเพราะเขายังไม่ได้ไปหาเราในโลกออนไลน์เนาะ เพราะฉะนั้นเราพูดความกลัวของเราออกไปเลยอย่ากลัวที่จะพูดในความรู้สึกถ้าไปแล้วเธอทิ้งช้างกลางคันถ้าไปแล้วเราลงเข้าตัวกันไม่ได้เราคุย เราคุยนะแค่คุยเนี่ยโอเคฉันรู้สึกดีแต่ก็ไม่รู้ว่ามาอยู่ร่วมกันนะคะมันความปกป้องตัวเองไม่ผิดกล้าที่จะพูดแล้วเราจะได้ในสิ่งที่ตัวเองพูดแต่ถ้าให้เขาคิดเองทำเองบางทีนี่กลับนี่บอกเลยนะฝรั่งมีแล้วยื่นเงินให้แค่ห้าร้อยอ่ะจบพูดไม่ออกนะอืมยังดีที่มีตั๋วไปกลับแล้วก็ได้กลับบ้านไปนะคะผ่านแค่นั้นเลยสาวเอ๋ย นะพินิจพิจารณาเอาเด้ออ้าวช่วยกันออกความคิดเห็นด้วยนะคะ